เอาพี่น้องครับ อ่าอยากได้แม่สาวอ่ามีให้เลือกมากกว่าสิบตัว ราคาตั้งแต่ สามหมื่นห้าพันบาทถึง หกหมื่นบาทครับแล้วก็แม่ลูก อ่าราคาตั้งแต่ห้าหมื่นบาทถึงหนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ อ่าแล้วมีอนาคตพอพันธุ์ นำครับพี่น้อง อ่ามาที่สุพรรณีฟาร์มพี่น้องอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเด้อ อ่า สนใจมาเบิ่งได้ครับอยู่ใกล้อ่า เบอร์โทร ศูนย์แปดหก สองสี่เก้า เจ็ดเจ็ดแปดเก้า ศูนย์แปดแปด ศูนย์เจ็ดแปด สี่แปดเจ็ดเก้า ครับอ่าสนใจงัวแม่สาวงัวแม่ลูกอ่ามาเบิ่งได้มีให้เลือกมากกว่าห้าสิบตัว ครับผม อ่าสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อ วันนี้พามา อำเภอวารินครับจังหวัดอุบลราชธานีเด้อมื้อนี้วันที่ สิบ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ พาพี่พาน้องเมืองไทยบ้าน เอาแม่ลูกราคาพ่อฟังครับ งานยางไปรอบหนึ่งมีเสียงเพลง เบิ่งคันท้ายได้ก็สิท้ายคันท้ายบ่ได้ก็เอาซ้ำได้พี่น้องเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ ถ้าแก้ที่หลังผมก็ ลำบากครับ โอเคตามผมมาเด้อ
ใช่กระโดนครับ <laughs>
พาเบิ่งไทยบ้านไทยกี่ไทยกระโดนบ้านเฮา มีทั้งหมดแปดโตวพี่น้องอันค่าเข้าเนาะตัวแม่เนี่ยตัวผู้เนี่ย
ครับตัวแม่ตัวผู้
ตัวแม่ก็สิเป็นตัวนี้ครับนี่ใหญ่สูงสูงหนึ่ง
สามตัวครับตัวแม่สามตัว
สอง
สามตัวครับ
สามเฮ้ยมึงยันมึง
นี่นี่ ตัวนี้ตัวนี้นี่
โอ้นี่สามตัวนี่
ครับ
เรียงกันนี่หนึ่งสองสาม ให้บ้าน อืม ประมาณ สี่ห้าเดือน ให้บ้านให้กี่ให้กระโดน
แปดตัวเจ็ดหมื่นหาเนาะห้อง
อืมแปดตัวเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
ครับ
เออ ห้าตัวนี่เป็นตัวผู้หนึ่งสองสามสี่ห้า อืม คันแยกก็จะคุยกันเนาะ
แยกก็จะคุยกันครับตัวนี้
เออ
แยกได้เพื่อคุยตัวจะคุยกันทีหลัง
อืมแปดตัว เจ็ดหมื่นห้าไทยกี่ไทยบาทเออ พี่น้องพามาโซนไทยๆมื้อนี้อยู่ไทยบ่หลาย เสียงเพลงดังแห้งนะติดลิขสิทธิ์ ผมสิทายทำทายได้เด้อพี่น้อง ไปไปเบิ่งสมปอยหน่อยวันพฤหัสวันศุกร์แยกกันสั่งวันเสาร์ วันอาทิตย์สิมาให้ไหม ติดลิขสิทธิ์มันยาก มันทนแก่ครับ แปดโตเจ็ดเอ้ยเอ้ยเท่าไหร่ก็เจ็ดหมื่นห้าหรือหกหมื่นห้าเอ้ยเจ็ดหมื่นห้าเนาะ
เจ็ดหมื่นหาครับ แปดตัวเจ็ดหมื่นหาครับห้อง
เออ ไทยบ้านไทยกี่
ต่อได้ครับต่อได้
อืม ทำเมียนบ่เบิดแล้วเบิดบ่
แน่นครับ
เออเอาฝากไว้ไว้นะครับ
ศูนย์
เรื่อง
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเก้าสอง
สองเก้าสอง
สามสามแปดเก้า
สามสามแปดเก้า ขึ้นใน แม่นบ่แม่นขึ้นในบ่
ครับ ตะการครับตะการ
ตะการอุบลของเราสวัสดีครับ
ครับ ครับครับครับ
เออตะการ อุบล ไทยบ้านไทยกี่ทั้งวันนี้ อืม มาอยู่โซนไทยแล้วยังได้ยินเสียงเพลงอยู่ครับ พอเบิ่งลูกเล่ แม่เป็นไทยใหญ่ลูกเป็นเล่ ง้อนี่ประมาณลูกตัวแรกนะ ลูกแรกลูกสองนะบ่เกิน เพิ่งจะเขาอย่างเนื้อหนัง ลูกประมาณ ห้าเดือน แม่สูงร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสี่สิบ ค่ามันเท่าไหร่ครับแม่ลูก
เจ็ดหมื่นเจ็ด
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทแยกวะครับเนี่ย
แยก
แยกแม่เท่าไหร่ครับ
แม่มันสี่สิบห้า
ลูก
ลูกสามห้า
แม่สี่สิบห้าลูกสามสิบห้า แม่มันขาแข็งดีนะครับ
กัน
อืม มึงเล็บนี่ มึงนม ยอ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาท แม่สี่สิบห้า ลูกสามสิบห้า อืม ลูกเล่
พอเลย
อืมพอเลยอืมผู้ใดเปิดเพลงเนาะพี่น้องวันนี้ ถ้าเพลงมาสิได้เศร้าทายเลยนะครับ ติดเหลืองติดลิขสิทธิ์ ผมย่านได้เสียงเพลงครับ เอามาคมเดียว
แม่น
เจ็ดหมื่นเจ็ดเนาะสี่หมื่นห้ากับสามหมื่นห้า
แม่น คัดแยก
อืม เอาฝากเบอร์ไว้บ่ครับสะดวกบ่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สี่สี่เจ็ด
สี่สี่เจ็ด
สองห้าแปดสอง
สองห้าแปดสองมาจากอำเภอ
วลิน
โอวารินอุบลขอนพอสวัสดีครับ เอาละ หาผ้าเบิ่งแม่สาว ไง แม่สาวพร้อมสมมันบ่ครับนี่
อืม
ร้อยสี่สิบครับ ค่ามันเท่าไหร่ครับนี่
หกห้า
หกหมื่นห้า อืม แม่สาว หกหมื่นห้าพันบาท มือลำตัวยาวดี แม่สาวหนาคมค่ะ หัวสิบ ห้าสิบหกเดือนมั้ง ค่ะ หกหมื่นห้า อืม หัวเล็บก็งาม นมเป็นนมแม่สาว หกหมื่นห้าเนาะไง หกหมื่นห้าพันบาท ราคาห้องต่อรองได้ มาอีกตัวหนึ่งนี่ก็แม่สาวกันครับ
อืมตัวนี้ก็แม่สาว
เขา
ตัวนี้ห้าแปดตัวนี้
เออตัวนี้ห้าแปด ยอ ห้าหมื่นแปดพันบาท ร้อยสี่สิบบวกร้อยสี่สิบห้า ห้าหมื่นแปดเป็นราคาห้องต่อรองได้ ใช่ ห้าหมื่นแปด แม่สาวพร้อมสม อืม ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
<laughs>
ดีแล้ว มันได้ขึ้นแล้ว
เอาไงไงฝากเบอร์บ่ไงสะดวกบ่
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์หนึ่งหกเก้า
ศูนย์หนึ่งหกเก้า
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่ง ไงมาจากอำเภอ
เพื่อตการมืดหมุน
ตะการอุบล อ๋อสวัสดีครับ ส่วนนี่ส่วนทางตะการ มีแต่งัวงาม เออเดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งแม่ลูกเป็นไงกัน
อ่าแม่ลูก
เฮ้ย ลูกมันจะสองอาทิตย์ อาทิตย์เดียว
โอ้ย มันจะได้อาทิตย์เดียวครับอาทิตย์ปลายถึงอาทิตย์สิบจะได้สิบมื้อ
โอ้ ได้สิบมือ อุ้ยห่วงมันห่วงลูก
หัวหลงมัน
ลูกตัวผู้หรือตัว
ตัวผู้ตัวผู้
ลูกตัวเถิก เข้าใกล้บ่ได้พี่น้องอันตราย
ว่ามันหวงลูกมัน
เบิ่งเบิ่งมันนอนอยู่ก็ได้ดอก ลูกมันเพิ่งได้สิบมือแม่ร้อยสี่สิบบวก เออลูกจักตัวครับตัวนี้สองหรือสามเนี่ย
ลูกที่สองนี่
สอง ค่ามันเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าห้อง
ห้องราคาห้อง
เราลองได้
ต่อรองได้
เออลูกเพิ่งสิบมือได้อพี่น้องขาแข็งดีนะครับ
ขาแข็งดี
เออรับประกัน เจ็ดหมื่นห้าพันบาท อืม ไม่ใช่เพิ่งถ่ายมันจังหน่อย งามไหมครับ เจ็ดหมื่นห้าเป็นราคาห้อง ต่อรองได้ โย อืมสาวหน่อยก็มี เออถ่ายก็ดี เนาะ เจ็ดหมื่นห้า ใหญ่มาคมเดียว
มา คมเดียวนี่ครับ
คมเดียวเนาะ เจ็ดหมื่นห้าได้พี่น้องห้องต่อรองได้ ใหญ่ฝากเบอร์ไว้บ่สะดวกบ่
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
หกเก้าศูนย์เก้า
หกเก้าศูนย์เก้า ตะการเหมือนกัน
การครับ
ผมครับสวัสดีครับ ตะการอุบล อันนี้ก็สิเป็นงัวงาม อืมว่าสิเขา ประมาณยี่สิบเดือนครับเข้าสองปีแล้ว ร้อยสี่สิบครับ อืมบอกลบ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท อืม เออ ห้าหมื่นเจ็ด ตัวนี้ก็สาวความสมเหมือนกัน คู่กัน ตัวนี้สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ดพันบาท เขาตุ่มตุ่ม ง้อสิบหกสิบเจ็ดเดือนแล้วเลย
ว่าแต่ว่าถามปลายนี่บ่แม่นตัว
อืม สี่หมื่นเจ็ด สูงเกือบร้อยสี่สิบห้าครับตัวนี้ สี่หมื่นเจ็ดพันบาท เป็นราคาห้องครับต่อรองได้ เบิ่งท้ายมันก็ได้โอ้ยลำตัวยาวนี่ครับ สี่หมื่นเจ็ดงามนี่หนังหนาครับ อืมเรียบ เบิ่งเบอร์มันอยู่ เบิ่งท่ายืน สี่หมื่นเจ็ดงามๆ น่าเหลืออยู่สองตัวเนาะ น่าจะฝากเบอร์ไว้บ่สะดวกบ่ เอาเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
สามสองเก้าแปด
สามสองเก้าแปดกันทล่มสีเกตครับครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพ่อเบิ่งสาวหน่อย
หกหมื่นครับ
อืม
ลูกซี่ไว้เด้เขากะโหลกเขากะโหลก
คือสิพ่ออยู่ดอก
เขาธรรมชาติได้บ่ได้แต่งได้แปลง
น่าเหลือลูกมันจักเดือนเลย
ลูกมันน่ะบ่ ห้าเดือน
ห้าเดือนเนาะ
เออ
ไปจ่ายเงิน
เออแม่มันขายเลยอยู่สมปอย
แม่ขายไปแล้ว
ยังว่าคุยกันเนาะ
เหลือแต่ลูก ห้าเดือน
ลูกไว้ซี่ ลูกซี่ไว้หรอ
ห้าเดือนเขาธรรมชาติหรือเขาเฮ็ด
ธรรมชาติ
เขาธรรมชาติ อืมเรียบ
แข้งขาดีทุกอย่างไม่ต้องถามถึง คาดว่ามื้อนี้ มีหมองลงแล้ว
ห้องอะไรกว่านี้หกหมื่น ราคาห้อง ต่อรองได้ หกหมื่นบาท
อย่าห้องแห้งหลายที่เรามันได้หูมันก็อย่าห้องที่ไหนง่ายเพิ่นโอ้ย
หกหมื่นครับสูงกว่าประมาณ ร้อยสามสิบ บวกถึงร้อยสามสิบห้า ราคาห้องหกหมื่นบาทต่อรองได้ เอามาตัวเดียวเหลือลูกมันตัวเดียวบ่ อืม เอาเอาเบอร์ไปเลย
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า
เก้าสองสี่เจ็ด
เก้าสองสี่เจ็ด
ครับ
บุตรพรศรีสะเกษขอบคุณครับสวัสดีครับ พาเบิ่งแม่แยกลูก ร้อยสี่สิบบวก เท่าไหร่ครับนี่
สอง
ค่ามันเท่าไหร่
ตามันก็ผมก็ว่าหกหมื่นสาม
หกหมื่นสาม
ต่อได้ต่อได้
ลูกจักตัว ตัวเดียวหรือสองครับ
ลูก ลูกตัวหนึ่ง
อืม แยกลูกมันออก หกหมื่นสามมาสี
เขาว่ามั่นล่ะเขาว่ามั่นได้สองสามเดือนเหรอ
อ๋อสมตัวหรือสมหลอด
สมหลอดสมหลอด
สมหลอดด้วยใบมีอยู่
ใบมีอยู่บ่แล้วมา
<laughs> เอา หกหมื่นสาม
ต่อกันได้อยู่
ราคาห้องต่อรองได้
ครับครับ
หัวหน้าคมดิ
ต่อได้หลายเติบละ
หกหมื่นสามพันบาท เอองามงามงามแผ่นหลังด้วย ขาแข้งดีรับประกัน
ขาแข็งดี
หกหมื่นสามราคาห้องต่อรองได้
ต่อได้หลายเติบอยู่
อืม ตัวเดียวบ่มาเจ้านี่
ตัวเดียว
เออฝากฝากเบอร์ไว้บ่สะดวกบ่ หน้าสามตัวนี่แม่นบ่นี่ ฮึ
นั่นเพิ่นนั่นที่มาหาเรื่องเห็นเขามาอย่าง
ของไผครับสามตัวนี้งอละคุณ ค่ามันเท่าไหร่ครับนี่ ราคาเท่าไหร่ครับบอกขอราคาหน่อย
ตัวละ
ตัว
ตัวละสองหมื่นกว่า
สองเท่าไหร่ครับ
ตัวละสองหมื่นสาม
สองหมื่นสามราคาเดียวเนาะ
ครับตัวละสองหมื่น
ตัวนั้นแพงกว่าหมู่สองหมื่นเก้าอืม สองหมื่นสามพันบาท สองหมื่นสามง้อผูร้อยขุน ร้อยยี่สิบบวก นี่ก็แม่นสองหมื่นสาม ค่าเบิ่งร้อยขุน ว่าร้อยยี่สิบบวกกันครับ สองหมื่นสามตัวนี้ยังรอกว่าหมู่เลยสองหมื่นเก้า อืม สองหมื่นเก้าพันบาท ร้อยยี่สิบห้าอยู่ครับตัวนี้สูง เป็นราคาห้องต่อรองได้ เอามารบกวนใหญ่มาจากไหนเนาะจากอำเภอใด โอ้วารินอุบลของครับสวัสดีครับ วารินกำลังกินข้าวกี้ <laughs> หาการทำงานก็มี อุปสรรคแน่ <laughs> มีโลโก้แอลกอฮอล์นี่ก็ยากครับมีเสียงเพลงก็ยาก เออค่อยๆลบค่อยหลีกเอา เพราะมันเป็นงานเป็น เป็นหน้าที่ของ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 ผมเองครับก็ว่าได้ อ่าวันศุกร์ วันที่สิบสองนี่สมปอยน้อยครับ วันที่สิบสามวันเสาร์นี่แยกการช่างกันทะลักศรีสะเกษวันที่สิบสี่ ผมก็จะมาว่าเล่นอีกแค่หนึ่งครับส่วนวันที่สิบห้านี่ตลาดเปิดใหม่เด้อแยกบ้านจานครับ เปิดวันจันทร์กับวันพฤหัสครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตาม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับร่างกายแข็งแรงลำลำเรื่อยๆมันหมาน คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนคลิปหน้าจะพอกันใหม่เด้อ สวัสดีครับ